ธรรมชาติสามารถสร้างความมหัศจรรย์ให้กับมนุษย์เราได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม หรือสัตว์โลกที่แปลกตา มักถูกค้นพบและนำมาแชร์บนโลกออนไลน์อยู่เสมอ และวันนี้ hon hot จะพาทุกท่านไปชมภาพการค้นพบธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์ในแง่มุมต่างๆ ที่คุณเองอาจไม่เคยได้พบแบบนี้มาก่อนค่ะ เขาทำแตงโมลูกนี้ตก และดูเหมือนว่ามันจะมีลิ้นอยู่ข้างในค่ะ หอยจำนวนมากที่เกาะอยู่บนรองเท้า ที่เกยตื้นอยู่บนชายหาดค่ะ สภาพของเรือที่จมอยู่ในทะเลสาบ เปลี่ยนไปมากแค่ไหนค่ะ ตู้เย็นของเธอเย็นเกินไป ทำให้น้ำในแครอททั้งหมดกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ เปลือกหอยชิ้นนี้ดูเหมือนกับมะพร้าว สุนัขคอกี้ของเขากับเห็ดที่พบในสวนสาธารณะค่ะ นี่คือมะนาวที่ปลูกเอาไว้ มันมีรูปร่างประหลาดมากค่ะ น้ำแข็งที่ก่อตัวแปลกๆ เกิดจากระดับน้ำที่ลดลงหลังจากผิวน้ำกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ นี่คือวิธีที่ต้นไม้ต้นนี้เติบโตเข้าไปในรั้ว และค่อยๆกลืนกินไปเรื่อยๆค่ะ ขนที่แบนราบไปตามนิ้วมือ หลังจากที่เขาเอามือลูบมันค่ะ นี่คือพวกมดที่กำลังล้อมรอบจับกลุ่มเข้าหาน้ำเชื่อมหนึ่งหยดที่หกลงไปค่ะ ลูกกอล์ฟที่ติดอยู่บนกิ่งไม้กำลังถูกกลืนกินเข้าไปอย่างช้าๆค่ะ มะเขือม่วงที่ดูเหมือนกับอิโมจิอุนจิค่ะ กระดองเต่าที่พบโดยไม่มีเต่าอยู่ข้างในค่ะ แช่บรอกโคลีแห้งเอาไว้ในน้ำ และมันก็แตกหน่อเติบโต และงอกรากใหม่ออกมาค่ะ เมื่อฝนชะล้างทรายที่อยู่รอบๆลูกเทนนิสลูกนี้ออกไป จนดูราวกับมันถูกยกขึ้นมาเหนือพื้นดินค่ะ รูปปั้นนี้ดูเหมือนกำลังร้องไห้ทุกครั้งเมื่อฝนตกค่ะ แมงมุมขายาวตัวนี้ เอาฟักทองมาทำเป็นบ้านของมันไปแล้วค่ะ เต่าตะหนุที่มีภาวะลูซิสติกหรือภาวะผิวขาวตาดำที่หายากมากค่ะ แพนด้าแดงจะยกมือยืนสองขา ทำให้ตัวเองใหญ่ขึ้น เพื่อขู่ให้ศัตรูกลัว และบางครั้งก็นำมาหยอกล้อกันเองค่ะ